นะคะ
บ่แม่ใหญ่เมื่อคืนนี่โทรถามแล้วเด้อฮอดบ้านบ่
ข้อยโทรไปมาแล้วมื้อเช้าบ่
คุณผู้ชม
เลาบ่รับสาย
สบายดีค่ะ แต่ความสุขบ่มี
ไข่กระทะนะคะ
ฝนตกห่ำกันมันบ่ตกห่ำอาละวาดหลายกว่านั้น
มาทานกับคุณเฟิร์นค่ะ แล้วก็อันที่สองคืออะไร
ย้าน วันย้านเดี๋ยว
นี่ค่ะ
ย้านได้ให้ผู้บ่าวอะทหารไปส่ง
แล้วก็
เลาอยู่ไสบุ
อันนี้ของคุณเฟิร์นนะ เดี๋ยวนะจะให้ชม นี่อะไรคะคุณผู้ชม สลัด
อะไรนี่
แล้วก็ก๋วยจั๊บค่ะก๋วยจั๊บด้วย
ไลฟ์สด
วิดีโอ
ก๋วยจั๊บด้วยไงคุณเฟิร์น แล้วสีเอาหน้ามาด้วยก็ได้มาเข้าหน้าที่ใบเฟิร์น แล้วก็ผลไม้ค่ะ วันนี้นะคะ แล้วก็ไอ้นี่ที่ขาดไม่ได้เลยข้าว จานใหญ่เลย มีกี่อย่างเนาะวันนี้คุณใบเฟิร์นเราสั่ง หนึ่งสองหนึ่ง
สองสี่หก
หก
สอง
ขาดอีก ขาดอีกสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมันหนึ่งกับแปดก็เนี่ย
เมื่อวานนี่แปด ไหนแปดไหนอะ
แปดแปดอย่างนี่นี่นี่น้องมามามาใกล้ๆมากับสาวคนนี้นะ จับจับนิดนึงใกล้ไหมครับ อีกนิดนึงค่ะ ใครนี่ เอาเอาเอามาใกล้ๆมันจะได้สวยด้วยกันนี่ เดี๋ยวนี้นะคะโรงแรมสุนีแกน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ <laughs> สต็อปให้หน่อยค่ะขอบคุณมาก